มาแล้วครับขบวน 531 นะครับ รถจักรที่ทำมานี่มา ตายอยู่บัวใหญ่นะครับ เลยต้องรอรถจักรจาก โคราช วิ่งมาบัวใหญ่มาช่วยทำ531นะครับ ก็ได้ GEA นะครับ มาช่วย รถจักรที่ทำมานี่ไฟไม่ลงมอเตอร์นะครับ เลยไม่มีกำลังลากจูงนะครับ เลยต้องเอารถจากโคราชมาช่วยทำ ก็ GEA เหมือนเดิมครับ ไปแล้วครับขบวน 531 ขบวนตอง 5 ก็ยังไม่มานะครับ 559 ก็ยังไม่มานะครับ แต่ว่า 2 ขบวนนี้ได้ GEA หมดนะครับ GEA ทั้ง 3 ขบวนนะครับวันนี้